ว้าว เจ้าดูนั่นสิ ว้าว น่ารักจัง น่ารักมาก ข้าก็คิดเช่นนั้น เจ้าชอบอันนี้หรือ ชอบสิพี่ซี เหมือนตอนพวกเรายังเด็กๆ ที่แอบออกมาซื้อโคมไฟกันเลย พวกเจ้าสองคนใกล้กันเกินไปแล้ว ฮ่องเต้ขี้หึงกลับชาติมาเกิดหรือไง เจ้าชอบอันนี้หรือ บ้าจริง เขาไม่ได้ถามข้า พี่โจดูสิ งานเทศกาลโคมไฟที่ซูโจวคึกคักไม่แพ้ที่เมืองหลวงเลย โจอี้ นางไม่ชอบหรอก เราไปทางนู้นกันเถอะ เอ๊ะ พี่โจ ทำไมแม่นางหวังเห็นพี่แล้ว ถึงรีบวิ่งหนีไปล่ะ พวกพี่ทะเลาะกันหรือ เจ้าควรคิดหาวิธีที่จะทำให้ท่านอ๋องและพระชายาอยู่ด้วยกันตามลำพังก่อนจะดีกว่านะ หลิงจวิน ทำไมข้าไม่เคยได้ยินเจ้าพูดถึงลั่วเอ๋อมาก่อนเลย เมื่อ3 ปีก่อนที่ข้ามาที่ซูโจว ได้ยินอาการป่วยแปลกๆของคุณหนูหวัง ดังนั้นจึงอาสาไปรักษานางขอรับ คุณหนูหวังสนิทกับฉางลั่ว ข้าจึงรู้จักกับทั้งสองคนตั้งแต่นั้นมา อีกอย่าง พี่สีก็ไม่เคยถามข้า ข้าก็เลยไม่ได้เล่าขอรับ แล้วพี่สีเล่าครับ ทำไมพี่ถึงได้แต่งงานกับฉางลั่วได้ล่ะ อาจเป็นเพราะสวรรค์ลิขิตเอาไว้เหรอกระมัง ว้าว คู่ชีวิตที่สวรรค์บันดาลให้ คำพูดนี้อย่าได้ไปบอกลั่วเอ๋อล่ะ เอาคมกระต่าย2 อันขอบคุณ หากเจ้ามีเวลาก็กลับไปเยี่ยมเสด็จพ่อที่เมืองหลวงด้วย เสด็จพ่อทรงคิดถึงเจ้าอยู่เสมอ หลิงจวิน พี่ดีใจมากที่ได้เจอเจ้านะ ฉางลั่ววิ่งไปไหนแล้วนะ พี่ซี บางครั้งข้าก็อิจฉาพี่จริงๆ ที่พี่มีสิ่งที่ข้าต้องการทั้งหมด หาเจอแล้วคุณหนูหวังกับพระชายาอยู่ทางโน้น เร็วเข้าพี่ไปพาตัวคุณหนูหวังออกไป ทิ้งให้ท่านอ๋องและพระชายาอยู่ด้วยกันสองคน เจ้าไปสิ ฮิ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  ฮิ เจอโจอี้ ทุ่มสุดตัวก็แล้วกัน ตามเข้ามา ว้าว เราโจสุดยอดเลย เดี๋ยวสิโจอี้ เจ้าจะพานางไปไหนน่ะ ไม่ได้อยู่ที่นี่หรือ หายไปไหนนะไปอยู่ที่ไหนกันแน่ โอ้ย เขาบังอาจถามแม่นางว่าเป็นนางฟ้าหลบหนีมาจากที่ใด ทำไมถึงแอบเข้ามาอยู่ในใจข้า คุณชายโปรดอย่าเข้ามาพัวพันกับข้า ข้ามีสามีแล้ว ข้ารักสามีของข้ามากมิอาจรับความปรารถนาจากเจ้าได้ ช่างน่าเสียดายจริงๆ ข้าก็แค่นำโคมนี้มาให้แม่นางเพื่อแสดงความรักของข้า พี่ซื้อมันมาด้วยหรือ ข้าชอบมันมากเลย ขอบคุณนะพี่หนานเจ้า รับโคมไปแล้ว เจ้าก็เป็นคนของข้าแล้วนะ ลั่วเอ๋ออย่าวิ่งพรวดพราดออกมาอีกเข้าใจไหม เมื่อครู่ข้าไม่เห็นเจ้า รู้หรือไม่ว่าข้าตกใจแค่ไหน อย่าทิ้งข้าไว้คนเดียวอีกเข้าใจไหม แย่ละผู้ชายคนนี้ หลังจากที่เข้าใจกันแล้วก็เอาแต่พูดคำว่ารักออกมา เย้าแหย่ข้าแบบนี้ข้าทนไม่ไหวแล้ว เมื่อครู่โจอี้พาฮวาหลิงออกไป พี่ช่วยข้าตามหานางหน่อย ไม่อนุญาตให้สนใจคนอื่นนะ ในสายตาของเจ้ามีข้าเพียงคนเดียวเท่านั้น ท่านอ๋องเตรียมการพร้อมแล้วขอรับ จุดได้เลย บรรยากาศกำลังดี จุดพลุได้ แปะแปะแปะ ปัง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  ปัง พลุนี่ สวยมากเลย สวยมาก <laughs> เจ้าไม่ได้บอกว่าจะรักษาระยะห่างกับข้าหรือ ตอนนี้คิดจะทำอะไรกันแน่ เสียใจภายหลังงั้นหรือ ปัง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  พลุนี่ ดูเหมือนว่าแผนการของท่านอ๋องจะสำเร็จไปด้วยดีแล้ว เราไปทางนั้นกันเถอะ ทางนั้น มองเห็นได้ชัดเจนกว่านะ จะให้นางไปขัดขวางท่านอ๋องกับพระชายาไม่ได้ ข้าอยากอยู่กับเจ้า จำสิ่งที่เจ้าพูดไว้ด้วย ห้ามเสียใจภายหลังล่ะ ปัง ชอบหรือไม่ ขอแค่พี่อยู่กับข้าไม่ว่าอะไรข้าก็ชอบทั้งนั้นน่ะ จุดพลุหมดแล้ว อยากลอยโคมที่แม่น้ำหรือไม่ หวังว่าข้ากับพี่หนานเจ้าจะเป็นคู่กันตลอดไป ไม่มีอะไรมาแยกเราจากกันได้ เจ้าอธิษฐานอะไรหรือ หากบอกคำอธิษฐานไป ก็จะไม่เป็นจริงนะสิ ข้าไม่บอกหรอกนะ แล้วพี่ล่ะพี่อธิษฐานอะไรเหรอ ใจของข้ากับลั่วเอ๋อเชื่อมต่อกันความปรารถนาของข้าก็เหมือนกับลั่วเอ๋อ พูดเหลวไหลอ่ะ หากพี่บอกว่าใจเราเชื่อมต่อกันพี่ลองเดาสิว่าตอนนี้ข้าคิดอะไรอยู่ อยากไปเดินเล่น ที่งานใช่หรือไม่ เดาได้ถูกต้องไปกันเถอะ ทายปริศนาโคมไฟทายปริศนาโคมไฟ แปลกจริงพวกเขาหายไปไหนกันหมดแล้ว ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยด้วย มีอะไรกันเกิดอะไรขึ้นหรือ ช่วยด้วยช่วย ท่านแม่ตื่นสิขอรับ ใครก็ได้ช่วยท่านแม่ของข้าด้วยฮะ ท่านแม่ ใครก็ได้ ใครก็ได้ ช่วยท่านแม่ด้วย ท่านแม่ตื่นสิขอรับ ลูกจะช่วยท่านแม่ได้เช่นไรขอรับ เกิดอะไรขึ้น เด็กน้อยไม่เป็นอะไรนะ อาคนนั้นเป็นหมอเขาจะต้องช่วยแม่ของเจ้าได้แน่ๆเลย ช่วยท่านแม่หลิงจวินยืนทำอะไรอยู่ รีบช่วยคนเร็วเข้า ให้เวลาหลิงจวินหน่อย ตั้งสติหน่อย ส่วนหลิงจวิน ใจเย็นๆเด็กน้อยเจ้าออกไปก่อนนางเป็นโรคหอบหืดเฉียบพลัน ใจเย็นส่วนหลิงจวินเรื่องพวกนั้นผ่านไปแล้ว อย่าปล่อยให้โศกนาฏกรรมแบบนั้นเกิดขึ้นอีก ท่านแม่ หลินเอ๋อไม่ต้องกลัวแม่ไม่เป็นอะไรแล้ว โอ้รักษาหายแล้วปรมาจารย์หัวโตกลับชาติมาเกิดแล้ว เป็นโชคดีของนางที่ได้บังเอิญเจอหมอเทวดาท่านนี้ เป็นบุญของนางจริงๆที่ไม่ถึงที่ตาย ขอบคุณท่านหมอมาก บุญคุณครั้งนี้ข้าไม่รู้จะตอบแทนท่านเช่นไร นี่เป็นยาบรรเทาอาการหอบหืดของแม่เจ้าอาให้เจ้านะ เป็นลูกผู้ชายต้องปกป้องดูแลแม่ให้ดีเข้าใจหรือไม่ฮะ ขอบคุณท่านอามากขอรับลาก่อนท่านอา ลาก่อนหลิงจวินเจ้าทำได้ดีมาก โชคดีที่ข้าไม่ขายหน้าต่อหน้าคนหมู่มาก ข้าคิดว่าฉายาหมอเทวดาคงจะเสียหายในมือข้าแล้ว หมอเทวดาเสินหลิงจวิน ทำได้ดีมากยกนิ้วให้เจ้าเลย ตอนนี้ก็จัดการเรื่องนี้เรียบร้อยแล้ว เช่นนั้นพวกข้าไปเดินเล่นก่อนนะ นี่พวกเจ้ารอก่อนสิ ไม่อนุญาตให้ทิ้งข้าไว้คนเดียวอีกแล้วนะ จวนเจ้าเมือง องค์รัชทายาทอีก5 วันก็ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะพะยะค่ะ คดีทุจริตก็ยังไม่ได้ข้อสรุปทางฮ่องเต้ก็คง ท่านเจ้าเมืองไม่ต้องกังวล ข้าคิดไว้แล้วว่าจะทูลเสด็จพ่อว่าเช่นไร เยี่ยมมาก เยี่ยมมากเลยพะยะค่ะ แต่ต้องรบกวนท่านเจ้าเมืองช่วยข้าด้วย เออ ทูลเสด็จพ่อว่าขุนนางหลิวหมิง ท่านเจ้าเมืองของซูโจว มีหน้าที่รับผิดชอบด้านการเพาะปลูกของราชสำนัก ตักตวงผลประโยชน์จากราษฎรด้วยความละโมบ และไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย ซ่อนทรัพย์สินเอาไว้ที่จวนเจ้าเมือง มีหลักฐานแน่ชัด ได้ฆ่าตัวตายหนีความผิดเย็นวันที่15ตอนนี้ตำแหน่งเจ้าเมืองซูโจวก็ว่างลง ข้าเป็นห่วงบ้านเมืองและราษฎร จึงขออยู่ดูแลงานราชการที่เมืองซูโจวชั่วคราว รอให้เจ้าเมืองคนใหม่เข้ามา รับตำแหน่งแล้วค่อยกลับเมืองหลวง ขอเสด็จพ่อทรงประทานอนุญาต วันต่อมาจวนอี้อ๋อง ท่านอ๋อง ข้าน้อยมีเรื่องมารายงานขอรับ เรื่องอะไร ได้เบาะแสของบุคคลลึกลับที่ท่านอ๋องให้ข้าน้อยตามหาแล้วขอรับ โจอี้ เจ้าแน่ใจหรือว่าคือที่นี่ ไม่ผิดแน่ขอรับ สถานที่นัดพบในจดหมายคือที่นี่แน่ ข้าอยากจะเห็นใบหน้าที่แท้จริงของเขาซะจริงๆ หากเขายังกล้าปล่อยให้เรารอเขาและเขาไม่มาอีกแล้วก็เจอดีแน่ ท่านวี่อ๋อง ข้าน้อยเว่ยเจ๋อทำความเคารพท่านวี่อ๋องขอรับ แม่ทัพเว่ยหรือ อาหารเครื่องดื่มพื้นๆเช่นนี้ หวังว่าท่านอ๋องจะไม่ถือสานะขอรับ แม่ทัพเว่ย ทำไมท่านถึงมาอยู่ที่ซูโจว ฝ่าบาททรงกังวลว่าท่านอ๋องจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากในซูโจว จึงส่งข้าน้อยมาที่ซูโจวเพื่อคอยปกป้องท่านอ๋องอยู่ใกล้ๆขอรับ ดังนั้นตอนที่ข้าและพระชายาถูกลอบสังหาร ท่านแม่ทัพเป็นคนยิงธนูเพื่อช่วยพวกข้างั้นหรือ ขอรับ ขอบังอาจถามท่านแม่ทัพทำไมครั้งที่แล้วถึงได้ผิดนัดล่ะ ให้ท่านอ๋องของข้ารอตั้งครึ่งค่อนวัน ขออภัยด้วยขอรับ เรื่องที่ข้าน้อยมาซูโจวเป็นความลับ ข้าน้อยกังวลว่าท่านอ๋องจะถูกคนรอบข้างหลอกใช้ประโยชน์ จึงมิอาจเปิดเผยตัวตนได้ คนรอบข้างหลอกใช้ผลประโยชน์งั้นหรือ นี่ท่านหมายถึงข้ากับโจอี้หรือ ฝานถิง อย่าพูดแทรก ท่านแม่ทัพกังวลข้าเข้าใจ อีขอบคุณท่านอ๋องที่เข้าใจขอรับ ท่านอ๋อง ข้าน้อยมีเรื่องสำคัญจะบอกกับท่าน คุณหนูข้างนอกลมแรง ท่านเข้ามาก่อนเถิดเจ้าค่ะ ไม่แน่ว่าอีกเดี๋ยวท่านอ๋องก็จะกลับมาแล้วนะเจ้าค่ะ ไม่หรอก นี่ดึกมากแล้วนะ ทำไมเขายังไม่กลับมาอีกล่ะ หากยังไม่กลับมาข้าคงหิวไส้กิ่วแน่เลย ท่านอ๋อง ท่านไม่เป็นอะไรจริงๆนะขอรับ ไม่เป็นไร พวกเจ้ากลับไปก่อนเถอะ คุณหนูมาดูสิเจ้าคะว่าใครกลับมาแล้ว ฮะ พี่แหนนเจ้า ทำไมเพิ่งกลับมาล่ะ วันนี้พ่อครัวทำอาหารอร่อยๆหลายอย่างเลย ข้ายังไม่ได้แตะเลยนะ รอพี่กลับมาก่อน เป็นยังไงล่ะ ข้าทำดีใช่ไหม ไม่จำเป็น เจ้ากินก่อนเถอะ ข้ายังมีเรื่องต้องทำ จะไปห้องหนังสือก่อน เขาเป็นอะไรไปอีกล่ะ เย็นชาจริงๆเลย สารเลวสันนันเจ้า ทำไมถึงเปลี่ยนใจง่ายๆเหมือนหญิงสาวได้ทุกวันนะ ทำให้ข้าต้องเสียเวลารอเจ้า ในฝันก็ยังด่าข้าอีกงั้นหรือ ลั่วเอ๋อ ข้าจะทำยังไงกับเจ้าดีนะ วี่อ๋องแอบซ่อนกองกำลังทหาร โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ละลาบละล้วงผู้บังคับบัญชาและก่อความวุ่นวาย วันนี้ข้าจะกำจัดกบฏและฟื้นฟูราชสำนัก จริง ไม่นะ อ้า ลั่วเอ๋อ หยุด ไม่นะ ไม่ ไม่นะ ไม่